ปากกะโบโปกะบะ มากะเบเมกะบะ ปากกะบีปีกะบะ กากะบูโอ้ยแม่โมกูกะบาไอ้โต รอจักไม้นี่คืออะไร รอจักไม้นี่คืออะไร ไอ้นี่คริสส่งกรดเจ้ามาให้กูนะเว้ย รอจักไม้คริสจะมาต้องการไม้คริสจะมากูไม่ต้องการตัวกูมีกว้านของบาวีอยู่แล้ว ลองแลกเตียวกว้านบาวีสักทีกว้านบาวีวังโตกว่าลงคอยเวอร์ แม่ยิงกูคนมีประวัติอยู่กัน กูแหล่มึงจอยนัดแหล่ต้องมาก้มลงกูเป่าหม้อไหม แล้วกูเป่าหม้อไหมเป่าหม้อ ก้มลงก้มลง โอมปินเจ้าอับตับเจ้าโอม ปินเจ้าอับตับเจ้าโอมไม่โชมไม่ต้องห้ามมันหั่งหมุดจี้หั่งหมุดจี้หั่งหมุดจี้ โกรดีออกไปโกรไรเข้ามา โอม โอมระรวยมหาระรวยสาวันรักกูมาสักครู่ติดน็อตเกลียวเกลียวเกลียวกรดกรดกรดไม่มีสิทธิ์โทษประวัติน็อตติดสักครู่โอมระรวยมหาระรวยสาวันรักกูมาสักครู่ติดน็อตเกลียวเกลียวเกลียวกรดกรดกรดไม่มีสิทธิ์โทษประวัติน็อตติดสักครู่ โอม ระรวยมหาระรวยสาวันรักกูมาสักครู่ติดน็อตเกลียวเกลียวเกลียวกรดกรดกรดไม่มีสิทธิ์โทษประวัติน็อตติดสักครู่ กาตานี่พวกมัดในตัวแล้วไม่ไกลแกได้แล้วประวัติน็อตติดสักครู่แล้ว โอมระรวยมาละลิมสนิมกินน็อตไม่ต้องตอนน็อตลุดละสนิมกินแม่ที่ ต้นไม่ตายกูไม่ได้ดังจริงกว่าวะ บ้ากัน ลองเข้าไปคุยกับเขาดูสิพี่ทองครับ การที่จะเข้าไปคุยกับผู้หญิงเราจะต้องมีเสียงเพลงเสียงอะไรก็มาวะ เจอกันหอบเลย นั่งกะที่เล่นเพลงกะที่ร้อง เอาพี่หน่อย ทำไมเหม็นปาก นึกว่าไม้เหม็นพูดเลยหอม ชื่ออะไรเนี่ย อะไรนะชื่ออะไรฉันชื่อชบาพลายว้าว ชื่อชบาพลายรูปงามนามก็เพราะ มีโมเด็กหรือไม่ อะไรนะมีโบเด็กหรือไม่ อะไรโบเด็ก อีจ่า เชยที่หาเลยไม่รู้จักโบเด็ก และโบเด็กนี่ก็มีไว้ทำไมน่วม น่วมคืออะไรอ๋อที่ก็ใส่มือนักมวยนวม น่วมคืออะไรคือแผง และแผงคือหยับหยุง ขอเป็นแฟนได้ปะ อะไรนะขอเป็นแฟนได้ปะอะไรได้ปะรถยางรั่วอะไรได้ปะ กางเกงแหกได้ปะ เล่งป่าจ้าบ้านเราที่ไอ้ตรงให้กูได้กว่างั้น คนสวยเหือน ครั้งแรกที่เพี้ยนหน้าน้องตีนผีปลิกเมียไปกลางหนึ่งแล้ว ทำไมผีตกลุ่มรักเธอไงว้าว โรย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  จดไว้มั่งตาตาแม่มหรือ เวลากูตายเอาคำดีๆแต่ได้มาแล่งแล้ว แม่มแล่งเป็นล่างเวลากูตาย คนช่วยทำไม คือว่าไม่ทราบว่าน้องนี่มีสะพานหรือยัง อะไรสะพานคูคลองไง ไม่คุมไม่คุมไม่ป้านไม่ป้าน ไม่อนุมัติ คนช่วยทำไม ความงามของเธอทำให้เข้มขัดผีสั้นเลย งามแบบไหนงามแบบกาดไม่ตึงเลยว้าวกาดไม่ตึงว้าวว้าว แกก็ตกใจ คนช่วยทำไมถ้าน้องเป็นแควนผีน้องนะพี่จะไปซื้อพระทุ่งมาสัก3 โลและเป็นจะซื้อและพี่จะต่อได้กินแม่หมดเลยหมายความว่าไงพี่จะไม่ต่อทิ้งเลยไงว้าว ไม่ต่อทิ้งเลยโอ้ยมาจดไว้มั่งตา คนช่วยทำไม คือว่าพี่จะเปรียบหัวใจของพี่เป็นลูกมองเบาหนึ่งลูกเป็นอะไรลูกมองเบาหนึ่งลูกเทวิลุดพลัดลงอยู่ใต้โคน บังเอิญว่ามีลมรักมาพัดลูกมองเบาลูกนี้พัดไปไหนพัดไปหาปุกเคย ฉะนั้นเปิดปุกตะนอง ลูกมองเบาลูกนี้ปลอมเสมอที่จะย้อนลงในเกยเตอร์ไอ้บ้า ตบแล้วตบแล้ว แล้วตบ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 แล้ว และแล้วฝ่ามือของเธอก็บรรจงลงบนใบหน้าของนายยอดทองเป็นที่เรียบร้อย ร้อยแม่ตบออกที่ดีเลย ว่างไปเจอพอได้ทุกทบ ว่าง ซึมไปเลยซึมไปเลย พี่ชื่อชบาไพรถูกต้อง และพี่มากวางหน้าน้องทำไมแกรู้หรือเปล่าว่าดินแดนนี้เป็นดินแดนของลูกเทวดา บุคคลผู้ใดที่เหยียบย่ำเข้ามาบุคคลผู้นั้นจะต้องตาย จะต้องตายถูกต้องฉันเป็นลูกสาวเทพารักษ์มีหน้าที่ดูแลสถานที่ตรงนี้ ต้องตายใช่ หากว่าน้องไม่อยากตายง่ายๆไม่อยากตายถอดสิ่งของมีค่ากองไว้ตรงนี้ ถอดสิ่งของมีค่ากองไว้ตรงนี้แล้วก็รีบไปซะ แสดงว่ามันปล้นแล้ว ให้มันปล้นเราอย่าอย่างไร อย่าเตียวโจ้ไอ้แค่ก็อย่าเตียวโจ้ แล้วเรามาที่คนนี้มันมาคนเดียวเราถึงรู้ตัวได้ ไอ้ตองถ้าเป็นยางก็ตัดยางเก่งโจก จอยไม่โจ้ ไอ้ตองยังแต่เป็ดกับเกยจอยไม่อันใช่ ว่าไงฉันไม่มีเวลามากมายคุยกับพวกแก ถอดสิ่งของมีค่ากองไว้ตรงนี้แล้วรีบไปซะ หากไม่ถอดไม่ถอดตาย ฉันเป็นลูกสาวเทพารักษ์ที่มีพละกำลังเหนือกว่ายักษ์เหนือกว่ามนุษย์ น้องอยากเห็นฤทธิ์เดชลูกสาวเทพารักษ์มันกันวิจแน่สักแค่ไหน เรามาต่อสู้กันดีไหมพี่ ไหนแม่แกเสนอฉันก็จะสนองเรามาต่อสู้กัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะแน่สักแค่ไหนก็ได้งั้นเรามาลองดู ถ้าฉันแพ้ฉันยอมเป็นทาสฟ้าหญิงอ่อนพิมลตลอดชีวิตตกลง ถ้าฉันชนะพี่ต้องการอะไรเพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองทั้งหมดที่เป็นของฉันตกลงจากพี่ สำหรับผู้ชายทั้งสามคนว่าเพื่อก็ถ้าฉันแพ้ฟ้าหญิงอ่อนพิมลฉันยอมเป็นเมียพวกแกทั้งสามคนร้อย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  และถ้าฉันชนะล่ะเราก็ยอมเป็นพวกสู้ทั้งสามคนกันร้อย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 ได้เลยเข้ามา เดโลกปุ่นแก้วเปียก ตรงนี้มันสำนักของอาจารย์ปฏิยาพอเองมีลูกศิษย์ด้วยกันสองคนเท่านี้ เพราะสำนักแห่งนี้มันตั้งห่างไกลความเจริญ อันและการคมนาคมการสื่อสารก็ไม่สะดวก พอเองมีลูกศิษย์สองคนคือนายปุ่นแก้วและนายเปียกกับ วัน ผมนายปุ่นแก้ว ก็กราบนมัสการอาจารย์ที่เคารพ มันเป็นสุขเป็นสุขลงนายปุ่นแก้วกับ เปียกวัดดีหรือที่มั้ง ว่าดีหรือที่ อังแก่ตายปีนี้ บอกแล้ววันนี้ทำที่ดีหยุดอังสักวันไม่ได้ ฮะ ท่านอาจารย์ลองคิดแลใจแกมันได้มาอยู่วัดตัวไรท่านอาจารย์รู้ไหม ปลอไรปลอก็อีกยิงมานี่แกได้มาพึ่งวัดท่านอาจารย์ก็อีกยิงมึงอะ นายกอบต นายกแต่ไม่ใช่นายกใจรุ่งนะโตกแล้ว นายกน้อยนายกแกบ้านนายเปียก นายก แล้วปันปื้อ คือปันนี้ปุ่นแกเราเล่นนั่งคืนนี้เราบายใจ บายใจเพื่อการเดินทางมาเล่นนั่งไม่มีอุปสรรค ถนนหนทางสะดวกถนนหนทางสะดวกถนนหนทางสะดวก ตกหลังตีปุ่นแก้ว เรื่องเราไปเล่นนั่ง เราไปเล่นนั่งหลังตีมึงกินแลนั่นลูกรัง หนังตายเราต้องรอกินแลมองตีเอง พวกนี้ตกใจนึกว่าพี่ลอก มองตีเองคลุกคลุกคลักคลักคลุกกุกกุกกุก